สวัสดีค่ะทุกคนแตงโมก็คือไม่มีเวลาเลยเนาะก็คือแบบกำลังจะไปเดินเขาจ้า ก็คือเราจะไปกาญจนบุรีกันนะคะ โอ้ยลืมไมค์อีกแล้วอะทุกคนคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็เดี๋ยวเจอกันที่กาญจนบุรีนะคะ สันหน่อวัวค่ะไปกันเลย
ก่อนบ้าง หอมมาก
ทำไมอะ
พักเหนื่อยก่อนเปล่าเดี๋ยวเรียกรถตู้กันเลย
เรียกดิ
เรียกเลยนะ
นี่คือ ผู้ที่ไปร่วมทริปกับเราวันนี้ค่ะทุกคน นี่คือพี่ปูนนะคะ พี่อานนท์ น้องจูเนียร์แล้วก็น้องกุงค่ะ ทุกคนค่ะ นี่น่าจะเป็นเวลาใกล้ตี 5แล้วค่ะ ก็มาซื้ออาหารนะคะ เพื่อที่จะไปทำบนเขานะคะ ตอนนี้เราถึงแบบอำเภอที่จะไปเดินแล้วค่ะ อีกน่าจะประมาณแบบขับรถน่าจะประมาณไม่กี่นาที 20 นาทีน่าจะถึงที่หมายของเราแล้วนะคะ ก็มาทานอาหารกัน อุ๊ย ผู้ชายเต็มเลยจูเนียร์ นะคะ แตงโมก็คือแบบ มาทานขนมจีน ป้าเขามีแบบให้ทานนะทุกคน ป้าเขาขายใส่ถุงอยู่ตลาด ตรงนี้ เผื่อใครมา นี่ ไม่ต้องเอาเยอะก็ได้ค่ะ หนูไม่เอาถั่วไม่เอากันไอเนี่ย โอเค ขอบคุณค่ะ
หยิบเองลูก
นี่ค่ะเขามีผักให้ด้วยนะทุกคน ทุกคนค่ะ อันนี้แบบไม่ได้หนังตลกอะไรนะ <laughs> คือซื้อของจะมาไหว้พระจ้า แบบตอนแรกจะไหว้ที่ตลาดนะคะทุกคน พี่เขาค่ะ พามาถึงวัดเลยจ้ะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาแบบประมาณแบบตี 5กว่าๆนะ ปะทุกคนเราก็ไปกัน นี่เราซื้อของมาใส่บาตร เลียวมากทุกคน ทุกคนค่ะ ก็คือเช้าแล้วเราอาบน้ำที่วัดค่ะ คือแบบ ข้างบนน่าจะคนเยอะก็เลยแวะอาบน้ำที่วัดนะคะ น่าจะเป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆค่ะ อาบน้ำเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ รถตู้อันนี้เป็นของแตงโมนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้เลย นี่แหละ
บ้านแพรอย่างเนี้ยครับ
ชื่ออะไรของใคร
ชื่อบ้านแพนี่แหละค่ะ
ชื่อบ้าน
ถ้าแถวท่าแพมีหญิงโทรบอกอย่าง
ต้องจ่าย
หญิงโทรบอกเลยอะ
ต้องจ่ายตังค์เลยป่ะ
ทุกคนค่ะ คือตอนนี้นะคะ เราอยู่แบบหน้าป้อมปีนะคะ เราจะต้องขึ้นไปค่ะ เป็นการไปเดินครั้งแรกของแตงโมนะคะ ที่จะต้องแบบว่า นอนบนเขาอะค่ะทุกคน แล้วคือแบบหนักมาก แล้วคือต้องกระพายไปไม่รู้จะรอดไม่รอด ก็คือแบบรอลุ้นกันนะคะทุกคนค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้เขาก็จะเอารถนะคะ ไปรับเราไปส่งตรงแบบใกล้ๆที่เดินนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ขึ้นไปอย่างนี้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็คือดิฉันนั่งหน้าอีกแล้วจ้า ร้อน ขอนั่งหน้าแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวให้แต่ให้คนข้างหลังถ่ายวิวไปให้แล้วประมาณ ก็ขึ้นรถไปนะคะ ก็จะเดี๋ยวไปเดินป่ากัน น่าจะเป็นเวลาประมาณ 10 โมงแล้วค่ะทุกคนที่นี่ร้อนมาก ร้อนมากจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เราอยู่ตรงหน้าสันหน่อวัวแล้วนะคะ ก็คือเราจะขึ้นไปค่ะ ซึ่งเราได้ขึ้นตอนประมาณ 11 โมงกว่าเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนนะคะ เราจะพยายามเดินไปให้ดูพระอาทิตย์ตกดินให้ได้
พี่ครับ เดี๋ยวพี่ไปกับเจ้าหน้าที่ผู้ชายคนนี้อีกคนหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปกับใช่ไหม
บ๊ายบายค่ะ
พี่ต้องรอไปแล้ว
คนค่ะ เหนื่อยมากค่ะ เราก็เพิ่งเดินผ่านมาแค่1 กิโลเองนะ ก็พักกินข้าวค่ะ คนก็คือเยอะมากเลยนะ คนเยอะมากจริง เสาร์อาทิตย์นี้ เหนื่อยมากเลยอะ ไม่ไหว เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณแบบเที่ยงกว่าหรือบ่ายหนึ่งเราก็ไม่รู้นะ ประมาณ เฮ้ย ก็ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยอะ แต่มันก็ยังได้ แบบมันก็มีที่แบบแจ้งบอกตลอดทางนะว่า มีสัญญาณ AIS มีสัญญาณ True Move แต่ DTAC ไม่มีค่ะทุกคน แล้วดิฉันใช้ DTAC จ้า ตลกวะ ก็คือนั่นแหละตามนั้น ก็เดินได้เรื่อยๆ มีร่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ ตอนแรกอะว่าจะเอากระเป๋าอะ มาพายเอง แต่แบบคิดว่าไม่น่าจะไหว เพราะว่า มันเหนื่อยไง มันร้อน คือถ้ามันเย็นอะมันจะไม่ว่าเลยเว้ย แต่มันร้อนด้วยหงุดหงิดอะไรด้วย ก็เลยแบบ ก็เลยแบบว่าให้ลูกหาบขึ้นไปให้ดีกว่า กิโลละ70ค่ะ กระเป๋าของแตงโมก็ประมาณ 9.5 กิโลนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวให้ดูระหว่างทางก็จะเป็นป่าไผ่ เหนื่อยมาก อันนี้จะเป็นจุดพักที่2แบบอันใหญ่ๆเลยอะทุกคน3แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ คุณจะไปอยู่ในช่อง Memo Melon นะคะ
เบาค่ะ ที่ ที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ
เพราะอะไรคะ
สระผมมาใหม่ๆ แล้วเดินเร็วไงผมยังไม่ทันแห้ง
หรอ เหนื่อยปะ <laughs> ดูหน้าดิ
อะไรเรียกว่าเหนื่อย
<laughs> ทุกคน
เติมปากได้ด้วย
หน้าดูแบบเหนื่อยนะ แต่ปากแดงๆอยู่จ้า
เออ
เราสู้ค่ะ
สู้ค่ะ
เพราะว่าเราจะไปเจอ
Sunset เอาเหรอ Sunset คือแรงบันดาลใจ
วันนี้ผู้ชายเยอะมากนะ เรามี
เจ้าหน้าที่
ความสำเร็จก็คือว่าไปเจอผู้ชายที่นู่นค่ะ
ผู้ชายกลุ่มนั้นเหรอ ผู้ชายกลุ่มนี้
อันนี้ชายฉกรรจ์ค่ะชายฉกรรจ์
ชายฉกรรจ์หันหน้ามาค่ะ เข้ากล้องค่ะชายฉกรรจ์ทั้งหลาย
มีสองกล้อง
เออ
เรากำลังจะแบบ ขึ้นไปถึง เนิน หมาถอย คือมันชันอยู่นะเอาจริง ดูบรรยากาศข้างหลังอะ <laughs> ทุกคนไม่ไหวแล้วอะ ดูดิ ดูมันชันมากทุกคนเอ้ย โอ้เหนื่อยว่ะ จะผอมหรือจะอ้วนเอ้า เดินลดความอ้วนก็จริงค่ะ แต่มื้อนี้เรา เอาหม้อชาบูกับหมูกระทะมา
ใหม่ แล้วผมก็จะปีนขึ้นมาใหม่อีกรอบ เอาเรื่อง
คนเหนื่อยมาก อันนี้คือแบบ ชันสุดชันลงไปแบบ ชันมาก ชันมากจริงๆ โห เหนื่อยมาก
หน้ากล้องกับหลังกล้อง
สู้ค่ะ เหลืออีก5 กิโลนะคะ พักอีกแล้วค่ะ ซึ่งฉันเป็นคนที่ได้อยู่นะคะ แต่ต้องรอเพื่อนโทษทีค่ะ
ก็คงงั้น
ก็ดูเลยนะคะ ดูหน้าตาแต่ละคนนะคะ
มองบนมองบน
เรามันตัวท็อปอะค่ะ เราใช้เงินแก้ปัญหาตลอดเลยอะ ทำยังไงดีเนี่ยยังไม่เหนื่อยเลย คนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง สถานี เนินหมาถอนค่ะ ถอย ขอโทษค่ะทุกคน ดิฉัน
อย่างนี้ต้องสปอนเซอร์แล้ว
เหนื่อยมากทุกคน แนะนำถ้ามีกิจกรรมอย่างอื่นก็ไปทำไม่ต้องมา มันเหนื่อยมาทำไม แต่ก็ได้นะจ๊ะ ก็ได้อยู่
ไม่ได้แบกของเองใช่ปะ
อย่าแบกของเองใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนฉัน ถ้ามันแบกฉันไปได้อีกฉันก็จะจ้าง ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราอีกประมาณพี่เหลืออีกกี่โล พี่เหลืออีกกี่โล
4 โล
เหลืออีก4 โลนะคะ เราจะผจญภัยไปด้วยกันค่ะ ไปค่ะ
จะพานไปด้วยกัน
ทุกคน เหนื่อยมาก ใกล้จะถึงแล้ว ดูทางเดินของเรา โอ้ my god ตรงนี้สวยมากค่ะ อุ้ย ไม่แต่ก็รู้ว่าตรงนี้มันสวยแต่ยังไม่ถึงนะคะเหลืออีก3 กิโลค่ะ เดินไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่เนินปราบเซียนแล้วค่ะ เหลืออีก 1.5 กิโลนะคะ แล้วก็จะถึงที่พักเราแล้วค่ะ เหนื่อยมาก เหนื่อยชิบหาย เหนื่อยชิบหายเลยแบบเหนื่อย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 มาก คือแบบเราน่าจะเดินมาตั้งแต่ 11 โมงนะ ตอนนี้น่าจะ4 โมงแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยมาก เอาจริง สภาพทุกคน
พี่โอ๋อะ
ทุกคนถึงแล้ว ทุกคนค่ะ มันใกล้ถึงความจริงของเราแล้วค่ะ นี่คือสันหน่อวัวนะจ๊ะ ที่เดินมาเหมือนเดินมา3 วันอะ4 วัน รอ เนี่ยเขาโกหกพี่
ยังไม่ถึงอีก
เฮ้ยหญิงไม่พาพี่เขาหลงว่ะ โอ้ไม่ได้เชื่อ
หลงมา4 วันแล้วเนี่ย ก็คือพูดไปเรื่อยเมาไปเรื่อยเธอ ทุกคนมันจะถึงแล้วมันก็ยังไม่ถึงอะท้อมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศระหว่างทางแล้วกัน
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่าย
แค่แป๊บนึง เราจะมาถ่ายตอนไหนเราก็กลับแล้ว ถึงแล้วค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเต็นท์เราอยู่ไหน เราไม่รู้ ว่าอยู่ตรงไหนด้วย ไปตามล่าหาเต็นท์อีก
แชมพูจะไปเราอยู่ไหนวะ
จำได้ปะ ว่าประมาณหลังไหน คนมันจะมีคนกลางเต็มเลยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าแก๊ส เอออันนี้หมูยืมก่อนอันนี้เขาเรียกว่าแก๊สซาลาเปา
โอเคทุกคน เราต้องเดินมาอีกนะคะ สำหรับ เต็นท์พวกเราที่เราแบบ มากางอยู่ โห มันเหนื่อยแล้วแม่งก็ท้อว่ะเอาจริง แต่มันก็ใกล้จะถึงแล้วนะ แต่ก็ท้องงปะ เอองงกับตัวเองเหมือนกัน สวยนะพระอาทิตย์ตกดินแล้วเหรอ
ไม่เห็นมีพระอาทิตย์เลย
เหนื่อยมากค่ะทุกคนถึงละแตงโมสภาพไม่ไหวค่ะ พี่ๆทุกคนก็กำลังกางเต็นท์อยู่เขาก็กำลังกางเต็นท์ให้แตงโมอยู่นะคะ นั่งอยู่เป็นคุณหญิงคุณนายไปก่อนตอนเนี้ยไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยมาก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 ทุกคนค่ะแบตแตงโมก็แบบใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว ของที่แตงโมฝากลูกหาบก็ยังไม่มาเลยนะคะ แตงโมกำลังจะขึ้นไป ข้างบนค่ะ อันนี้เป็นสันหน่อวัวเล็กนะคะ ส่วนแตงโมจะขึ้นไปสันหน่อบัวใหญ่อยู่ตรงนู้นค่ะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินขึ้นไปแล้วค่ะ แต่คือแตงโมอะไม่ไหวมากๆ คือล้ามากแบบ สภาพไม่ไหวเลยจริงๆ ขาคือตาย แต่ก็ ไหนๆก็มาละสู้ อีกนิดเดียว แต่มันก็ไม่ได้เดียวนะ ทางมันแบบชันมากอะ <sighs> ไป อีกนิดเดียวค่ะทุกคน จะถึงแล้ว <sighs> อยู่ข้างหน้าแล้วนี่เอง <sighs> ไปค่ะ เย้ mission complete ตบมือให้แตงโมด้วยค่ะทุกคน ถึงแล้วสู้ๆ โห สวยมาก ทุกคนค่ะ ถึงแล้วค่ะ คือบรรยากาศข้างหลังแตงโมสวยมากนะคะ ย้ำว่าสวยมากเลย คือแบบให้ดูค่อยๆแพนกล้องดูนะคะ แบตแตงโมจะหมดค่ะ เหลือ 6% ทุกคนเอ๋ย โอ้ my god จะได้รูปให้ทุกคนไหมเนี่ย แต่สวยมากเลย ต้นแสงมันกำลังเริ่มมาแล้วค่ะ แบตฉันก็จะหมดทุกคน มันไม่ได้รูปเยอะเลยอ่ะ เพราะว่าแบบขึ้นมาคนเดียวไม่มีใครขึ้นมาด้วย ก็แอบเสียใจอยู่ ไม่เป็นไรเนาะ เห็นแค่วิดีโอก็พอแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นแบบมื้อดึกแล้ว ก็คือแบบอากาศเริ่มเย็นนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเป็นชาบูค่ะ อุ้ยเธอมันไหม้ ระวังเราก็น่านกูว่าแล้วพูดไม่ถึงขาดคำได้ชื่อใหม่แท้ โอ๊ยขอโทษนะคะเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ accident นิดหน่อยค่ะทุกคนก็คือแตงโมทำแต่อ๋อนี่เป็นหมูที่เราซื้อมาสำเร็จรูปนะคะเราซื้อมาแบบนี้เลยพร้อมทาน
ไฟจะไหม้อยู่แล้วยังจะ present อยู่
นะคะก็คือแบบ
ยังไม่รู้ตัว
ของก็คือแบบค่อนข้างดี
โอ้ยหนาว
คือมันมานานนะแต่ชุดเราใช้
เอาขยับไปไหมอ่ะจะได้เห็น
เราใส่เขาเรียกว่าอะไรถุงเย็นนะคะหรือถุงฟรีซมานั่นเอง
เป๋า
อืม
คือสภาพหมูก็ยังอยู่ในระดับที่ดีอยู่นะคะ
อันนี้ถุงขยะใช่ไหม จะได้เอาออก
แล้วก็ผักนะคะแล้วก็ ซื้อมาตามมีตามเกิด
เน่าภาษามา
ใส่ไปแล้วค่ะ
อ้าวดับไปเฉยเลยว่ะ
แม่
ลมมันแรงอ่ะนะ เนี่ยติดแค่ข้างนอก
ขออนุญาตใช้มือนะคะพอดีไม่ได้ล้างเหมือนกันค่ะ
ขออนุญาตค่อยขยับเอียงๆให้หน่อยนะพี่ขอนั่ง
สวัสดีคนสร้าง มื้อนี้อร่อยค่ะเพราะว่าผงชูรสค่ะเต็ม ด้วยเชฟ
มันบนเดียววะ
คือตอนนี้มันดึกมากอากาศเย็นมากแล้วทุกเต็นท์นะคะเขาก็แบบกำลังพาจี
โอ้ยระวัง
พาจี
อุ้ยเหี้ย ไฟแรงเวอร์
ลมมันแรงไง
ไฟมันไม่สม่ำเสมอเลยอะแกก็บอก
มันต้องเอา
มันไม่มีที่บัง ลมมันแรงเกิน
ต้องเบาต้องเบาเบา
ต้องตั้งไอ้นั่นก่อน ติดไหม
ไม่พี่
พี่เบาแค่นี้พอ
เออตั้งต้องตั้งเหรอ
ลี่อย่าไปตั้งตรงนั้นนี่มันใกล้อย่ามันโดนกัน
เออ ทุกคนอันนี้จะเป็นน้ำชาบูกับน้ำ
หมูไม่ต้องใส่วะ
ถ่ายเตาไว้นะ
ใส่แค่ตักกระทะเลย
อะไรวะ น้ำใส
แล้วน้ำอื่นไม่มีเหรอพี่
มันดำไง
น้ำหน้าอย่างมึงอะเหรอ
<laughs>
โทษทีนะคะพอดีเป็นเพื่อนรักค่ะเพื่อนแซวๆเล่นนะคะไม่ได้คิดอะไรนะคะ
รักอย่างรู้จัก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนที่มันแบบอุปกรณ์ทุกอย่างเซตเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะคะไป
เขาเกลียดแล้วเนี่ยตอนนี้บอกให้ คลิปนี้เกลียดเลยอะ
รอดูนะคะ
เกลียดเลย
ข้างล่างมัน ปิดไฟก่อน ไม่อะไรหรอกมันเกี่ยว น้ำอะไรวะน้ำจากในชาบูแน่เลยมันเดือดแล้วแน่เลยวะ
เออ แต่มันหยดแล้ว
ผักยังไม่สุก กินได้อย่างนี้มันน่ากินมันกินได้เลย
ขอช้อนหน่อย
ใหญ่ก็ดีฮะ
ทุกคนค่ะเมนูถัดมานะจ๊ะยังไม่หยุดจ้าเป็นย่างหอย
ของแห้ง
ก็น่ากินอยู่นะว่าไม่ได้นะ ไหนลองดิ
ถ้าว่ามึงก็ไม่ได้กินแค่นั้นแหละ
นี่
เร็วๆอ้าปาก
นี่มานั่งฝั่งนี้ได้
หนึ่งสอง
ก่อนมาคุณมาดู นี่กินได้เลยตอนเนี้ย เออ
อร่อยไหม
จิ้มนี่จิ้มซีฟู้ดนี่ก็ไม่มี
อืมอร่อย
ทุกคนอากาศเริ่มเย็นนะคะน่าจะประมาณ20หรือ18องศาได้ก็แล้วดาวเต็มท้องฟ้า
20 28 เนี่ยห่างกันเยอะอยู่นะเว้ย
20หรือ18เดี๋ยวแป๊บนึงเช็คก่อน เธอเท่าไหร่
20 กับ28
เท่าไหร่18เหรอ ขออภัยในความผิดพลาดของ พยากรณ์อากาศครั้งนี้ด้วยค่ะ18องศาค่ะ แล้วจะบอกว่า ดาวเต็มท้องฟ้าเลยค่ะทุกคน คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธออะ
ถ้าวันนั้น เป็นพระจันทร์เต็มดวงนะคืนเดือน
<laughs> คนเห็นดาวบนท้องฟ้าไหม ระยิบระยับอะเนี่ยดาวเต็มเลย จริง แล้วคือลมแบบ แรงมากทุกคนดูดิ แรงชิบหายอะ เหี้ยแล้วคือเต็นท์กูอยู่ตรงนู้นเลยคนแรกเลยอะบับบับ แรง ทุกคนดาวเยอะมากค่ะ ทุกคนคือฉันน่ะได้นอนตรงเนี้ยแล้วคือลมแรงมากดูดูดูแล้วฉันคือแล้วมันเป็นแบบทางมอลมใช่ปะฉันได้นอนอยู่ตรงนั้นอะแล้วลมก็จะแรงอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วมันก็ถูกหัวฉันโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเออชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ <sighs> ป่ะ6 โมงพระอาทิตย์จะขึ้น โหลมแรงสัสๆอะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ โอ้ย สวยมากค่ะทุกคน เราจะเริ่มเดินขึ้นไปละ ตอนนี้สู้ชีวิตมากค่ะทุกคน ทำเพื่อคนดูยอดวิวนะ เหนื่อยชิบหาย ปวดขาด้วย สู้ค่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะ สวยนะดูดิ ทุกคน เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ สวยมากจริง คือเหนื่อยมากจริงๆเหมือนกัน ทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหน้าแตงโมไหมคะ ตอนนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ คนก็เยอะๆหน่อย แต่คือสวยมาก สวยมากจริงทุกคน ดูข้างหลังแพนดู เห็นไหม ฮ่า
ผมไม่ใช่ย่ายอยันโม
ทุกคนค่ะ กำลังขึ้นแล้วค่ะ สวยมาก ข้างล่างเป็นหมอกเลยอะ ทุกคนน้องขึ้นมานิดนึงอะ
แล้วเมฆก็จะมาบังน้อง
อย่าบังเลยได้ปะ เพราะว่า รีบขึ้นรีบลงรีบไป
เอ้ย
อาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ ในที่สุดก็ขึ้นสักทีตอนนี้กี่โมงแล้วนะพี่มันขึ้นมา เรามาตั้งแต่กี่โมง
6:55
6:55 นาทีค่ะ เราขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ6 โมงนะคะ ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่นะกว่ามันจะลอยขึ้นมาเนื่องจากเมฆค่อนข้างที่จะเยอะค่ะทุกคนค่ะอากาศข้างบนลมแรงมากนะคะทุกคนค่ะ แต่สวยมากๆเลย ลงแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ไปกินข้าวกลับบ้านกันเถอะ สวยอยู่ แต่มาครั้งเดียวแล้ว ไม่มาแล้วนะ เออจึงจึงเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่เด้อ ตรงนี้ที่เรากางเต็นท์นะ เป็นสันหน่อวัวเล็กอุ้ยแต่สวยมาก สันหน่อใหญ่ค่ะทุกคน แรงมากนะคะ ทุกคนค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยค่ะ พร้อมกับวันใหม่นะจ๊ะ ก็จะพาขึ้นไปดู หน่อเล็กนะจ๊ะ คือเมื่อเช้าเราไปหน่อใหญ่มาแล้วเนาะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปหน่อเล็กจ้ะ ก็สวยเหมือนกันเห็นเขื่อนค่ะทุกคน ก็คือชุดแดงมาเลยจ้า เห็นอะไรก็เห็นต้องเห็นชั้นก่อนค่ะ อันดับแรก แต่ข้างหลังเราอ่ะเป็นหน่อสันใหญ่นะ ไม่แน่ใจทุกคนจะเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นวิวมองเห็นหน่อสันใหญ่ค่ะทุกคน สวยมาก ใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยค่ะทุกคนทีเนี้ย เหมือนเรา <laughs> ที่ใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยค่ะทีนี้ คอนเทนต์คอนใจ เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าจะตัดคลิปเหลือเท่าไหร่ ไปสู้ มันมียอดด้านบนอีกค่ะทุกคน เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินเนี่ยเนี่ย ก็คือ energy สุด บิวตัวเอง เพราะว่ามันเหนื่อย โอ้ย คอนเทนต์ที่แบบเหนื่อยมาก สะสมใจทุกคนแล้วสินะ นี่ทุกคนเต็นท์เราอยู่ตรงนู้น เราเดินขึ้นมา แล้วเมื่อเช้าเราไปดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนู้น นะจ๊ะ ทุกๆท่าน ไปจ้า เขาบอกว่าตรงนี้จะเห็นเขื่อน ไหนมาดูดิ เห็นไหม หมอกก็ยังมีอยู่นะ นู่นหมอกทุกคน ไป สวยเด้อว่าไป ไม่สมกับที่เหนื่อยขึ้นมา แล้วตรงนู้นก็เป็นข้างล่างที่เราเดินขึ้นมานะคะ เหมือนเส้นทางมันจะเดินไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทุกคน ทุกคนค่ะก็คือเราอ่ะมาพักที่นี่นะคะ1คืนคือเรากางเต็นท์อยู่ข้างล่างเนาะที่แตงโมอธิบายไปนะคะ ตรงเนี้ยที่เราอยู่นะคะ เป็นสันหน่อวัว ซึ่งตรงเนี้ยเป็นสันหน่อวัวเล็กนะคะ จะมีสันหน่อวัวใหญ่ก็คือตรงที่เราไปดูพระอาทิตย์ตกดินเมื่อเช้านะคะ ตรงเนี้ยก็คือจะมองเห็นแบบเขื่อนค่ะทุกคน ตอนนี้หมอกก็กำลังแบบยังไม่หายหมดไปนะ เวลาน่าจะเป็นประมาณ7 โมงได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องลงจากเขานะคะ ไม่เกิน9 โมงนะคะ ที่ถามพี่ไกด์มานะ ที่นี่เหมาะนะ ถ้าใครอยากจะมาถามว่าเดินเหนื่อยไหมอันนี้พูดตรงๆคือเหนื่อยมากทุกคนต้องฟิตมานะคะ แล้วก็ หลังๆอ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็จะแบบมีขึ้นแต่ตอนที่เรามาก็คือแบบขึ้นเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยแบบคือชันนะ ก็ฝากทุกคนแบบลองแวะเวียนมาดูได้นะคะ วันนี้แตงโมก็จะปิดคลิปแล้วเพราะว่าตอนลงไปแตงโมก็จะไม่ถ่ายแล้วค่ะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่อง Memo Melon ค่ะ วันนี้ไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย